วันนี้ก็อยู่กับช่อง เอ อี เก้า เอ๊ะ พาทัวร์อู่หน่อยได้ไหมพี่ ระหว่างรอ
มีอะไรอ่ะมันมันรกกันเลย
แซลมอนได้ดูกันหน่อยว่าโกดังมีอะไรบ้าง
ของแห้งอยู่อู่ต้อมาเลย
นี่อะไรเต็มไปหมดเลย
บอกอันนี้รอใส่
อืม นี่บอกอะไรพี่
รอใส่ รอใส่คันดำเป็นมันน่าจะเป็นพวก ที อาร์ ดี หรือไม่ก็หรือไม่ก็ ถ้าเป็นที
มันมันทรงมันเหมือนพวกอิมซ่าป่ะพี่ใช่ไหมยี่ห้ออิมซ่าผมเคยเห็นอยู่
อาร์ดี อ่ะ น่าจะไม่ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวผมขึ้นรูป
นั่นแหละเดี๋ยวลองลองไปดูน่าจะเป็น
อืม
ไม่ ที อาร์ ดี ก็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 เป็นแต่แต่พลาสติกมันแตก มันแตกมันแตกสองตัวเลย
อ๋อนี่ไงพลาสติกแตก
ใช่มันแตก
แล้วเอาไปใส่สภาพนี้เลยพี่ไม่หุ้มเลยเหรอ
หุ้มหุ้มต้องหุ้มใหม่
<laughs> แซวเล่นพี่แซวเล่น
หุ้มใหม่แล้วก็ เนี่ยของของโดเรมอนแหละพวกเนี้ย หาหายากเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยดูเอาไว้ใช่
อ๋อนี่ไงถาด ถาดแก้วน้ำ
ใช่มันจะมีสีเทา นี่สีเทาอันนี้เรียกเรียกสีเทา
ครับ
นะสีเทา step หนึ่ง สีดำหายากที่หายเนี่ยสีดำ
อืมดำก็จะใส่ภายใน จี ที ไอเทาก็ภายในทั่วไป
ใช่
มันอันเท่าไหร่พี่ บอกราคาได้ไหม
อยู่ก็แล้วแต่คนขายอ่ะอาละพันพันกว่าบาทก็มีพันห้าอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้อันนี้ขายไหม
อันนี้ไม่ขายเก็บละ
อ๋อเก็บหายากหายาก
ขายไปหลายอันละ
อันนู้นน่ะไฟตัดหมอกอะพี่
แล้วก็ พัตตันหมอกเนี่ยตรงรุ่นของมัน
อ๋อเหมือนพวก
จะเป็นตัวโลโก้โตโยต้าชุดหนึ่งก็ประมาณสามพัน อะไรเงี้ยสองพันห้าแต่แต่ที่มันหายากกว่าไฟตัดหมอกก็คือก็คือขามันเนี่ย
อืม อ๋อ ผมเห็นบางรุ่น
ขา
บางรุ่นจะมีแบบเป็นออโต้ด้วยนะพี่แบบเป็นมีมีหน้ากากปิดครอบ
ใช่ใช่เป็น pop-up
ด้วย
up pop-up เจ็ดพันห้ามั้ง
อืม
แล้วก็มีของเล่นก็มีอะไรหัวเกียร์เกียร์ดี อะไรพวกเนี้ยเนี่ยของของโดเรมอนพวกเนี้ย เนี่ยพวก item ทั้งหลาย
อันนี้คืออะไรพี่
มันเป็นสวิตช์ของของพวกแวน
อ๋อ ก็ใส่ให้มันมี option
ของพวกตระกูลแวนใช่ให้มันมี option เฉยๆมันอยู่ที่ว่าเราใส่ใส่และใส่หลอกหรือว่าใส่จริงแค่นั้นเอง
อืมครับ
อืมใส่หลอกหรือใส่จริงถ้าถ้าใส่ถ้าใส่จริงใส่จริงมันก็ต้องแบบว่าทำแบบใช้งานจริงได้นะเออแต่ของพี่พี่ทำแบบเน้นแบบเน้นเน้นแบบใช้งานจริง
นี่ อ่า
อืมแล้วก็พวกเนี่ยเนี่ยเนี่ย option ของโดเรมอน
เป็นพวกอะไรพี่
มันจะเป็นมันจะเป็นในนี่เอ่อตัดหน่วงตั้งเวลาได้อะไรอย่างเงี้ย
พับนวง อืม ตอนนี้มันติดรุ่นอะไรมารู้ไหมพี่
โดเรมอนเนี่ยแหละ
อ๋อ แต่ว่าเป็นตัวท็อปตัวนอกอืมเขาจะให้
ส่วนใหญ่พวกตัวนอกเออตัวนอกอะไรพวกเนี้ย
option เยอะกว่าไทยเนาะ
ใช่ใช่เขาจะให้ option เยอะกว่าไทย มันก็ไม่มีอะไรก็ส่วนใหญ่ของพวกนี้มันก็จะกระจายกันอยู่
ครับ นี่ไฟนี่บอกบอกหมอนตันตอนนี้นี่ราคาขึ้นน่าดูเลยพี่
นะ เออขึ้นบ้านเลื่อนเลย
ขึ้น
บาท
อืม เดี๋ยวนี้ขึ้นเมื่อก่อนคู่ไม่กี่พัน เดี๋ยวนี้ขึ้น ผมเห็นมีบางอันสองหมื่นเลยอะ
ใช่ใช่
แพงมาก
แล้วก็มีไอ้นี่ไอ้รุ่นนี้จะเป็น อ่ะ
อันนี้ต่าง
อันเนี้ยคือคือไฟท้ายสังเกตว่าเก้าสิบ เก้าสิบกับเก้าสิบสองแตกต่างยังไงนะเก้า เก้าสิบน่ะไฟท้ายเก้าสิบจะเป็นส้มส้มแดงถูกไหม
ครับ
เป็นส้มแดงเสร็จปุ๊บเนี่ยทีเนี้ยมันจะมีอ่ะลายน้ำเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นับดูเลยสี่ขีดเนี่ยคือคือตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเก้าสิบ
ครับ
อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดมีมีชุดสแตนเลสเนี่ยต้องหาให้มันครบชุดไม่ต้องมีชุดสแตนเลสสองฝั่งกับกับชุดนู้นเห็นไหม
อืม อ๋ออ่ากับไฟท้าย
เออมันจะเป็นของมันอยู่ ใช่
กับทับทิมท้าย
ใช่แล้วทิ้งท้ายไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไปเห็นในเชียงกงมันเขียนกันเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งอะนะ
ครับ
แต่จริงๆก็คงอยู่ในช่วงของเก้าศูนย์น่ะส่วนส่วนไฟท้ายเก้าสองอ่ะมันจะเป็นโค้งๆถ้ามองเงี้ยมันจะตัดตรงเห็นป่ะ
อ่ามองข้างตัดตรง
เออเออแต่ถ้าเกิดเป็นแต่ถ้าเกิดเป็นเก้าสองมันจะโค้ง
อ๋อต้อง มันจะนูนกว่า
อ่าใช่แค่นั้นเอง
อ๋อ อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่ามันแตกต่างกันตรงนี้ด้วย
มันก็รายละเอียดไงมันอยู่ที่คนคนเล่นอะถ้าคนเล่นแม่งเล่นแบบละเอียดมันก็มันก็จับนี่กันชน
อืมเลย นี่ กันชนเลวินอ่ามันจะเหลี่ยมเหลี่ยมและยื่นกว่า
กันชนเลวิน นะ
พี่หมูเคยบอกว่า
ใช่
อันนั้น อันนั้นของสามห่วงเอฟ
เหลี่ยมไม่งานแล้วสามห่วง
เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ของเยอะ
นะอันนี้อันนี้นี่สปรินเตอร์
สามห่วง
นี่สปรินเตอร์สามห่วง
สามห่วง แล้วล้อเนี่ยพี่ขายไหม
ร้อยเนี่ยติดมัดจำแต่ยังไม่มาจ่ายเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามึงไม่เอาตังค์มาให้นะ ลงตลาดอีกรอบ
<laughs>
เนี่ยเนี่ยเขาพิมพ์ด้วย
อ่า อ่าทับทิมทับทิมญี่ปุ่น
เห็นป่ะเอออย่างเงี้ยเห็นป่ะมันจะมีมันมีมันจะเป็นตรงนี้จะเป็นสีดำแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจะเป็นโครเมียม
ครับ
ก็หายากอยู่มันจะมีทับทิมจะมีมีทับทิมตรงนี้
แล้วก็ ข้างล่างมันจะไม่มีย้อยๆลงมาด้วยใช่ไหมพี่อ่า
ใช่ใช่
ของไทยจะมีย้อย
เนี่ยถ้าสังเกตดีๆมันจะมันมันจะมันจะมองออก
ๆ ครับ นี่กันชนสปรินท์
นี่ทำสปรินเตอร์
อืม แต่ว่า
ก็ยับแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดคนที่เอาไปทำได้ก็เอาไปทำ
อืม ก็ไปซ่อม ขายไหมพี่อันนี้
ไม่ได้ใช้
ขายไหม
ขายหมดอ่ะ
ขายเท่าไหร่เนี่ย
เอาพันเดียว
พันเดียว เอาเปล่า
ฮะ
เอาเปล่าเนี่ยกันชนสปรินท์
พันเดียวเองเหรอ
เฮ้ยแต่มันไม่มีขา
นี่ หาไม่มีอ่ะแล้วต้องไปแปลงแล้วต้องไปซ่อมไง
เออ ไม่ทำขาอีก
ไอ้ที่มันหายากอะคือคือไฟไฟไฟมุมมันอะไอ้ไฟไฟเลี้ยวอะไร
อืมไฟตัดหมอกมัน
ไฟ
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
เออไฟเลี้ยวมันอะไฟเลี้ยวมันตัวนึงแม่งเกือบพันไร่เยอะเหรอ
อืม
ไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยหายาก
ของผมที่ซื้อมาก็ห้าพันกว่า นี่กระจังสี่
เออกระจังตีนะสภาพดีป่ะ เออนี่ก็ขายอยู่พันหนึ่งแต่ก็เดี๋ยวต่อราคากันเดี๋ยวทุบโชว์แม่งเลยสัส
อ๋อ อะไรไม่พอใจพี่ฟุกทุบโชว์
ทุบทุบแม่งหมด
รถรถใครสวยๆพี่ฟุกก็ตัดหมดนะ
ทุบเลยตัด รับจ้างตัดรถเทพ
เออ
อืม
นี่มีตูดเป็ดด้วย
นี่ก็ถุงลมถุงลมไหม ถุงลมนี่ก็ตัดตัดทิ้งหมดอ่ะ
ถุงลม
อืม
ถุงลมกับถุงยางนี่ต่างกันไหมพี่
ต่างกัน
<laughs> ว่าวันนี้ไม่ได้กลับดีแล้ว
แต่ถ้าถุงยางไม่มีถ้าถุงยางไม่มีสามารถที่จะถอดถุงลมออกมาใช้แทนได้
อ๋อ อันนี้นี่คืออ๋อ
อันนี้ตัด
มาตัด
ตัดทิ้งเหมือนกัน
อันนี้ก็คือขาย
ถุงลมใช่นี่ก็ขายหมื่นแปดชุดหนึ่ง
อืมหมื่นแปดนะ ใครอยากดูก็ติดต่อเฟซพี่ฟุกได้ ขึ้นเฟซบุ๊กให้
แล้วก็ไม่มีอะไรล้อ
อืม รอ
บี ที เอ็ม
อีควิป
โอ แซด แล้วไม่มี
อีควิป อีควิปนั้นสวยนะ
ไมค์มาดูเรื่องไมค์ไหมอ่ะ
กัน อ่า มา โอ้โอ้ ของเยอะมาก
เยอะเยอะจนไม่รู้จะเก็บไว้ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเหยียบนี้ เสียตังค์อีก นี่
ไมค์ ไมค์ร้อยแปดสิบเนี่ย ไมค์ร้อยแปดสิบเนี่ยคือไมค์คือไมค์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 เมืองนอกนะไม่ใช่ไมค์ไม่ใช่ไมค์ไทยนะ
ขายร้อยแปดสิบเองเหรอพี่
มันพันแปดแล้วกันอ่ะ แต่ถ้าถ้าเป็นไมค์ จี ที ไอ ก็จะเป็นสองร้อย สองร้อยสี่สิบเห็นป่ะ
อ่าครับ
อ่าความเร็วจะเป็น เก้าพัน รอบเออสองร้อยสี่สิบอย่างว่าในกฎหมายไทยอ่ะไอ้เหี้ยมันก็สองร้อยสี่สิบ
อืมแต่ญี่ปุ่นเขาให้แค่ร้อยแปดสิบ
จี ทีไอ เออ แล้วก็เสร็จแล้วก็คนก็มามาคิดว่าจริงๆ จี ที ไอ มันเป็นรถประกอบนอกจริงๆไม่ใช่หรอกมันก็คือรถในไทยแหละ
ครับ
ทีนี้มันจะมีตาม option ของมันอ่ะแต่ละแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละคันอ่ะ อย่างคันเนี้ย ที่เก็บเอาไว้อันในสุดเนี้ย เป็น option ของมาของของตัวรถ Sprinter พี่ รถ Sprinter พี่ถ้าใครไม่เคยเห็นแกก็เอารูปรูปขึ้นมาขึ้นมาดูแล้วกัน
อืม แล้ว อ่าครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้
มันจะมีเออมันจะมีขึ้นขึ้นขึ้นคำว่าคำว่า soft เนี่ยเนี่ยใช่เห็นไหม
คืออะไรพี่
คือมันเป็นโช้คไฟฟ้า ระบบโช้คไฟฟ้าของของโดเรมอนก็คือ
อ๋อ
คือเอ่อในความเร็วสมมุติเรากดเรากดไปที่กดไปที่ auto ถ้ากด auto นะ
ก็จะปรับตลอด
เราความเร็วความเร็วที่ห้าสิบแล้วเราแตะเบรกโช้คคู่หน้าจะแข็ง
ครับ
แต่ถ้าความเร็วความเร็วแต่ถ้าความเร็วเกินเกินเกินกว่าแปดสิบ เกินกว่าแปดสิบขึ้นไปเวลาแตะเบรกโช้คจะแข็งสี่ต้น
อืม
นี่คือความพิเศษของเขาแล้วก็เออมันเพราะไม่ต้อง wiring เข้ากับสายเอตัวตัวตัวเซนเซอร์ของของในกล่อง
ครับ
อี ซี ยู
อืมก็คือ Sprinter เนี่ยถ้าพูดง่ายๆคือมันเป็นตัวท็อปของเก้าสองละ
ถ้า มันไม่ Sprinter เลวินอะไรเนี่ยรถเมืองนอกอะ
มันก็จะ อ่า
รถไทยไม่มีเฮียอะไรหรอกก็สตาร์ทเครื่องติดขับได้ก็บุญไตหาแล้วเออ
อ่าเมืองนอกเขาก็จะ
เออเขามี option เยอะไง
ยัดมาเยอะ
อืม
สำหรับตัวสปรินเตอร์
เหมือนเคยได้ยินข่าวอันนี้มาเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องไฟหน้าที่มีสปอตไลท์อ่ะ
อ่าครับ
เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นรถที่อยู่ในกรุงโตเกียวอ่ะรถอยู่ในอยู่ในเมืองหลวงอ่ะเขาไม่ให้อนุญาตให้มีสปอตไลท์ในไฟหน้ารถรถหน้า
อืม
Sprinter บางคันมันถึงได้ไม่มีไม่มีไฟหน้าเอ้ยไม่ไม่มีสปอตไลท์อ่ะ
อ๋อคือไอ้ตัดหมอกที่เขาเรียกกันอ่าอ๋อ
ใช่ นั่นแหละ
ความรู้ใหม่
เออเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงเพราะว่าไม่เคยไปไม่เคยเกิดที่นั่น
อืมอันนี้ก็คือไม้เจ็ดหลุมที่เขาตามหากันถ้าถ้าจะใส่นี่ทำยากไหมพี่
ใช่เนี่ยเจ็ดหลุม ไม่ยากหรอกก็อยู่ที่คน wiring สายอะไปจ้างเขาวายเอาเหอะอย่าไปอย่าไปนี่เลยอย่าไปหวงแบบอยากทำเองครับทำไปทำมาสุดท้ายเป็นไงช็อตพัง
ต่างเสียตังค์อีก
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
อืมอันนี้ก็คือที่เขาเรียกกันไม้เจ็ดหลุม
อืมเจ็ดหลุม
ถ้าครบทุกหลุมนี้ก็เมาไปทั้งวันเลย
เออใช่ก็เล่นไปทีละหลุมไป เช้าหลุมสายหลุม มันก็ไม่มีอะไรส่วนใหญ่เป็นอะไรซ่อมเครื่องยนต์ซ่อมมากกว่า
นี่มีเครื่องเครื่องด้วยนะ
สองตัวเลยสี่
อันนี้จะเป็น
เอ
อันนี้เป็นทีวิตไง อันนี้เป็นทีวิต
คืออะไรพี่
ทีวิต ทีวิตก็มันก็คือ สี่ เอ จี อ่ะนี่มี สี่ เอ จี ทีวิตเห็นป่ะเนี่ยเป็นทีวิต
อ๋อ ระบบมาแบบ
ชีวิตก็คืออารมณ์เป็นเหมือนรุ่นมันอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออใช่ ใช่ใช่ที่มันจะมีทีวิตกับสายหลบอันนี้คือตัวสายหลบ
งงเลยเนี่ยไม่ไม่รู้จักเลยเครื่องตัวนี้
แล้วคือสี่ เอ จี ทั้งคู่อ่ะอันนี้ที่มันชอบอยู่ในขับหลังไง
อ่าครับ
เออเนี่ยไอตัวนี้ส่วนตัวนี้จะเป็น ตัวนี้เป็นหกเกียร์นี่หกเกียร์
อืมหกเกียร์หกอ่าแล้วเรื่องเกียร์เนี่ยพวกแบบสมมุติว่าหก speed ห้า speed ยี่สิบวาล์วสี่เออะไรมันชนกันได้หมดป่ะพี่
ใช่ใช่ A ชน A E ชน E
อ๋อ A ชน A E ชน
ถ้า
E
สมมุติว่าเนี่ยอย่างที่พี่เคยทำมานะ โอ้เจ็บเป็ด
เอ้ย
อย่างที่พี่เคยทำมานะ เอาเกียร์ของ สี่ เอ จี อ่ะเกียร์ สี่ เอ ไปชนเครื่อง เอ็น แซด อ่ะถอดหัวหมูออก
อืม
แล้วเอาหัวหมูของ เอ็น แซด อ่ะประกบแล้วก็ใส่เข้าไป
อ๋อได้เลย
ใช้ได้เลยอืมไม่ไม่มีอะไรยุ่งยาก
อืม A ชน A E ชน E
ใช่ถ้าเครื่อง A เครื่องบล็อก A ก็คือก็คือก็คือใส่ A กับ A ใส่ได้หมดเลย
อ่าแล้วเนี่ยอย่างน้องผมรถน้องผมเงี้ยเป็นเกียร์ออโต้อยากจะทำ เอ็ม ที ต้องใช้อะไรบ้างพี่ แล้วใช้งบประมาณเท่าไหร่ พี่ทำได้ไหม
งบประมาณเหรอก็นี่ สี่ เอ เอฟ ป่ะ
R C A C A F B
สี่ เอ เอฟ ก็เนี่ยเกียร์ลูกหนึ่งที่ขายอยู่ชุดหนึ่งทั้งชุดเลยราคาประมาณ สามพันห้าร้อย
ทั้งชุดคือรวมอะไรบ้างพี่
คือมันจะมีชุดคลัตช์ไฟวิน ชุดคลัตช์ไฟวิน เกียร์ คันเกียร์ ขาขาเบรกขาคลัตช์
อ่าครับ
เออ แล้วก็แล้วก็ชุดปั๊มปั๊มบนปั๊มล่าง
อ่า แล้วก็พกสายมาครบหมดคือเอาไปวางได้เลย
เออครบเลยเออ
แล้วขาขาเกียร์พี่
ก็ให้หมดเลยสามพันห้า
เราต้องไปเชื่อมตัดเชื่อม
มันไม่ต้องตัดใช่ไม่ต้องเชื่อมอะไรเลยถ้ามันถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมันมันมันเป็นหน่อยนึงเราก็ใช้คือเราเรามีของอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ นี่
โช้คไฟฟ้า
โช้คไฟฟ้า
ตระกูล เอ อี โช้คไฟฟ้า
อืม
มันจะมีปลั๊กอย่างนี้เห็นป่ะ
นี่ไง มี จับได้ไหมพี่จะดูดปะเนี่ยไฟฟ้า
ได้ ไม่อ๋อผ่านหมดตอนนี้ผ่านหมด
<laughs>
มันก็จะมีมันจะมีวาล์วอยู่ข้างใน เออมันจะมีวาล์วอยู่ข้างใน ใช่มันจะเป็นวาล์วแบบคล้ายๆกับว่าปล่อยให้ให้เอ่ออากาศเข้าอากาศออกอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ
ครับ อืม
อืมแต่ถ้ากดถ้าเกิดกดเป็นกดกดเป็นสปอร์ตอ่ะมันจะแข็งตลอดเลย
อืม ก็คือช่วยปรับความหนืดเหมือนรถรุ่นใหม่ๆเลยนี่รถปีแปดเก้านะไม่น่าเชื่อว่าออปชั่นจะเยอะขนาดนี้
ใช่ใช่ ใช่
โอเค
เดี๋ยวรอบหน้าถ้าไปอู่ต่อเดี๋ยวจะจะให้ไปดูรถที่ของที่นั่นมันมีเยอะแล้วมันมีมีอะไรอีกอีกที่ที่แบบว่า ที่แบบว่าอาจจะประดับความรู้ได้ว่า คือการโดนชาวบ้านเขาหลอกได้เออ
อ๋อครับ
<laughs> ง่ายๆ
ตอนนี้คนทำกำลังเครียดอยู่
เป็นไง รูดเนี่ยรูดอะไรรูดตัวเมียเหรอ
งานใหญ่แล้วครับ อะไรรูดพี่
รูดตัวผู้ด้วยอืม
อะไรรูดพี่
<laughs> น็อตรูด
อ้าวงานงอก ผลสรุปถอดมา
ยวง
ยกยวง แถมออกมาอีกมาแค่ครึ่งเดียวด้วย อ๋อสาเหตุที่เกิดจากการดังคือเพลาหัวเพลา
อืมผมว่ามันดัง แต่เรามีหมด
เบรกแทนนะ เป็น
ฮัลโหลพี่
จานสองชั้น อันนี้ชั้นเดียว ดูยังไงเนี่ย มันเห็นป่ะ มันจะมีชั้นเดียวไม่มีรูระบายอากาศ พอมันร้อนปุ๊บมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่ละ อันนี้ก็จะเป็นจานสองชั้น เบรกอยู่
สาเหตุที่รถผมเบรกไม่อยู่ ไม่ค่อยอยู่เพราะตัวกระจายแรงดันเบรก
ไม่ใช่ราคาแบบไอตัวน้ำมันเบรกมันไม่กระจายไม่ไปไม่ถึงไง
อ๋อ
ก็ไปหาหม้อลมชั้นครึ่งใส่ก็หายแล้ว
อ๋อมาลมเบรกตัวเนี้ยเหรอพี่
ใช่